Have made some new friends แปลว่าอะไรลูก I have made some new friends แปลว่าฉันได้เพื่อนใหม่ครับ Made แปลว่าทำ some แปลว่าบ้าง new แปลว่าใหม่ friend แปลว่าเพื่อน ฉันได้ทำเพื่อนใหม่บางคนนั่น แปลว่า อย่าแปลว่าฉันได้ทำนะ แปลเอาใจความก็คือฉันได้เพื่อนใหม่นั่นเองนะครับ นี่คือสำนวนภาษาอังกฤษ อย่าแปลว่าฉันได้ทำเพื่อนนะเสร็จเลยนะครับ คนละความหมายกันเลย
มาเรียนกันต่อ Smile ห้านะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ หน้า สิบเจ็ด นะครับนะ นั่นก็คือ read and match นะครับ ให้อ่านนะครับ และก็ให้จับคู่ อ่านเนื้อเรื่องข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ นั่นก็คือ she is speak อ่า she speak ตัวทีครับ English หล่อนพูดภาษาอังกฤษ The capital ซึ่งแปลว่าเมืองหลวงนะครับ of ของ her country ประเทศของหล่อน is คือนะครับ กรุงออตตาวา The flag นะครับธงชาติ is red นะครับ red สีแดง and white สีขาว is ไม่ต้องแปลนะครับนะ เพราะใช้คู่กับคำคุณศัพท์ สีเป็นคำคุณศัพท์นะครับ and และ there is แปลว่ามีนะครับ ตามด้วยคำนามเอกพจน์ก็คือ a red maple นะครับ คือใบ เมเปิลสีแดงนะครับ อยู่หนึ่งใบ a maple leaf ตัวนี้ครับ a maple leaf ใบไม้เมเปิลนะครับ in the center ซึ่งอยู่ตรงกลางของธงพอดีนะครับ ข้อที่สองนะครับ she speaks Japanese นะครับ หล่อนพูดภาษาญี่ปุ่น The capital of her country is Tokyo เมืองหลวงของหล่อนคือเมืองโตเกียวนะครับ The flag ธงชาติ is white สีขาว and it has got และก็มีนะครับ a red circle วงกลมกลมๆสีแดงอยู่ in the center ในตรงกลางของธงชาติ She speaks English นะครับ หล่อนพูดภาษาอังกฤษนะครับ The capital of her country is Washington ดี ซี เมืองหลวงของหล่อนคือเมืองเมืองวอชิงตันดีซี The flag has got thirteen red and white stripes. Stripe แปลว่าแถบนะครับ ธงชาตินั้นจะมีแถบสีขาวและก็สีแดงนะครับนะ ทั้งหมด สิบสาม แถบนะครับ thirteen There are มีนะครับ also fifty stars นะครับ มีดาวอยู่ ห้าสิบ ดวงด้วยเหมือนกันนะครับ in the blue square ในสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีน้ำเงินนะครับ ดังนั้นเมื่อบอกรายละเอียดดังนี้แล้วนะครับนะนี่รายละเอียดคุณครูแปลให้แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับก็จะเป็นธงชาติของประเทศแคนาดานะครับ ก็จะชี้มาที่ข้อสี่ สองนะครับผม เป็นธงชาติญี่ปุ่นนะครับนะก็ชี้ไปที่ A นะครับนะนี่ธงชาติญี่ปุ่นอยู่ที่หน้าอกเสื้อนะครับ แล้วก็สามนะครับเป็นธงชาติ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะก็ชี้ไปที่ข้อ B นะครับนี่ธงชาติสหรัฐอเมริกา โอเคนะครับ จบนะหัวข้อนี้ หัวข้อต่อไปครับผมนั่นก็คือให้ draw ให้วาดนะครับ your country flag นะครับธงชาติ ของประเทศคุณนะครับนะ your ของคุณ ตรงนี้แปลว่าของนะครับ apostrophe s and และให้ write ให้เขียนนะครับ about เกี่ยวกับ your country แล้วก็ประเทศของคุณ ก็เลียนแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือ my name is สมชาตินะครับ ผมชื่อว่าสมชาติ I am from Thailand นะครับ ฉันมาจากประเทศไทย and I speak Thai ฉันพูดภาษาไทย The capital of my country is Bangkok. The capital นะครับ เมืองหลวง of ของ my country ประเทศของฉัน is คือนะครับ บางกอกหรือแบงคอกหรือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ คนเกาะสมุยจะเรียกว่าบางกอกนะครับนะถามว่าวันนี้ไปไหนก็ไปบางกอกนะครับนะคนเกาะสมุยจะพูดอย่างนั้น คือไปกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นชื่อเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลกนะครับนะ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศ มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิตสักกะขัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ นี่คือชื่อของกรุงเทพมหานครนะครับนะ ยาวที่สุดในโลก The flag นะครับธงชาติ has got long stripe นะครับ มีแถบนะครับยาวๆนะครับสามสีก็คือ of red สีแดง white สีขาว and blue สีน้ำเงินนะครับนะ หรือจะอธิบายละเอียดก็คือสีน้ำเงินนี่จะใหญ่กว่าแถบสีขาวและก็สีแดงนะครับ นี่คือคำแปล แล้วก็ตรงนี้นักเรียนวาดธงชาติของไทยลงไปได้เลยนะครับ จบหน้า สิบเจ็ด
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,